Trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เอส โฟ นะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับ ก็เนี่ยยศกากนะ เราจะมาลองเล่นกันดูเลย ผมเพิ่งเล่นได้สองสามวันเอง อ่ะก็ตอบใช่แม่งไปเลย ไม่ต้องสนใจ อันนั้นเลยครับของกากากนะกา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 กโคตรๆเลย นี่เรามาเล่นในโหมดทีมเดธแมท ไปเกียนเขากันดีกว่า ไปเบยเข้าเลยเข้าเลย เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวรู้เลย เอา submachine gun ไปเบย skill นี่ถ้า ถ้าใครรู้ว่ามันใช้ยังไงนี่ช่วยกันบอกผมหน่อยนะครับ คือผมเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ ผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแบบ เห็นแม่งน่าเล่นดีก็เลยโหลดมาเล่นเลยนะ วันนี้เราจะจะมาเล่นให้ดูกันแมตช์หนึ่งนะ มาโชว์กากของผม มาโชว์กาก <laughs> โยกากอะโห แต่วันนี้คุณโจ๊กเขาไม่ยอมเล่นกับผมอ่ะเขา เขาไม่ยอมลงบอกเกมกาก ผมว่าเกมนี้ดีนะ ถือเป็นเกมที่สนุกเลยนะ ถ้าอยาก add เพื่อนในนี้ก็มาเลยครับ add เลย ส่งมาได้เลยก็ได้นะ อืม yeah โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก frame rate ตกจ้า no ฮึบ อยู่ไหนกันนะหาไม่เจอเลยอ่ะ หาไม่เจอเลยอ่ะอย่าหนีกันไปหมดเลย มันไปอยู่ตรงไหนกันหมด หาไม่เจอ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่แย่ ไม่แย่งเคี้ยวอ่ะ <coughs> ตรงนี้ผมเป็นหวัด ทุกคนก็ดูแลสุขภาพเลยนะครับช่วงนี้ แย่ ปึ๊บ คาตานะกับดาบโซ่คู่เนี่ยมันดีที่สุดแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ กำกำกำเอาตายเบย โน่รีบเกิดดี รีบเกิดเบยเร็ว จุ๊บ รู้สึกว่ามันจะเพิ่มไหมแล้วอยากได้ skill ติพูดจริงเบยเออโอ้เห็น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  เออเอาเอาไม่หายไปแล้ว หายไปไหนวะ เออเจอแล้วเจอแล้วอืม โอ้ กำตายเบย แม่งโปแน่เบยทุยไม่ใช่แล้ว แม่งกากเอง กล่าวหาคนหนึ่งเขาอีกกู กำอยู่ที่โหลเลย ปึ๊บ เอื้อตายอีกแล้ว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 โอ้โหกันจังเลยโอ้ โหดกันจุงเบย กำ เมาส์ไม่ค่อยติดเลยลูกกิ้ง ปึ๊บปึ๊บ ไปเบย โอ้แหวะ มันโหดจังอ่ะ ค้อนอะไรเนี่ยแอคแท็กหกสิบ โอ้โห เล่นกากอ่ะผม โอ้ย อีเออยิงยิงไม่ไม่ไม่ยิงไม่แย่ ลุยเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม อืมยิงยิงลุมยิงลุมยิงจึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมจึ๊บแหม